น้องๆเหมียวกินอาหารมื้อเช้า ของ หลังวันจากทำหมันแล้วด้วยความอร่อยอร่อย วันนี้หลวงปู่จัดอาหารพิเศษให้ เนื้ออกไก่สับ เนื้ออกไก่สับซึ่งได้รับคำแนะนำจากคุณหมอว่า แมวที่เขาพักฟื้นถ้าได้รับอาหารจากเนื้ออกไก่ แล้วจะทำให้เขานั้น มี ความแข็งแรงเร็วขึ้น คือ เป็นอาหารที่เนื้ออกไก่นี่จะเป็นอาหารที่ช่วยเสริม พลัง เสริมให้ร่างกายแมวดีขึ้นเร็ว หลวงปู่ก็จัดตามที่คุณหมอแนะนำวันนี้จัดมาให้ กินกันใหญ่เลยครับ กินกันแล้วมากินน้ำมากินน้ำ กินน้ำกันเลย ครับหลังจากเขากินอาหารเช้า กินอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้วก็ ทำความสะอาดเช็ดปากเช็ดมือเช็ดหน้าครับ วันนี้ได้อาหารอร่อยอร่อย คุณหมอแนะนำให้เป็นอย่างดีเลย ครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ คุณแพทย์คุณปอนคุณไมค์ คุณหมอ และทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาต่อน้องๆแมว มาช่วย ดูแลสุขภาพน้องแมว เรื่องอาหารการกินการเป็นอยู่ วัคซีน ยารักษาโรคและ ทำหมัน เพื่อลดพยากรณ์แมวที่จะเกิดขึ้น ในวันข้างหน้า วันเมื่อวานนี้ทำไปแล้วได้30ตัว และก็ยังมี น้องๆแมวที่ แม่แมวที่ท้องอยู่ อีก5ชีวิต เกิดไปแล้ว1แม่ เกิดไปแล้ว3ชีวิต ก็ยังเหลืออีก4แม่ ก็ยังไม่ทราบว่าแต่ละแม่มีน้องน้อย จะเกิดอีกสักเท่าไหร่ คาดไว้ว่าถ้าตัวละแม่ละ4อีก4แม่ก็ น่าจะ เกือบ20ตัวที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ ก็ คุณหมอก็ได้ฝากคำแนะนำไว้ให้ว่า หลังจากแม่แมวคลอดลูกแล้ว2เดือน ก็ฉีดยาคุมกำเนิดไปก่อน หลังจากนั้น เมื่อลูกโต4เดือน หรือ5เดือนคุณหมอจะกลับมา อีกรอบหนึ่ง มาทำหมันให้กับน้องๆแมวทั้งแม่และก็ทั้งลูกที่เกิดใหม่พร้อมกันเลย พอระยะทางที่คุณหมอเดินทางมาก็ไกลพอสมควรถ้ามาหลายรอบหลายครั้งก็จะเป็นการ เสียเวลาการทำงานของหมอที่ต้องทำหน้าที่ หมอใน กรุงเทพอีก ครับก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณที่คุณหมอ มีความ ตั้งใจดี มีเมตตาต่อน้องๆแมว ตีรถขึ้นมาจากกรุงเทพถึงลำปางโดยที่ไม่ได้ พักตรงไหน มาถึงก็รีบดำเนินการจัดทำให้ไปที่เรียบร้อยขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลครั้งนี้ จงอำนวยอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญ สมความ มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการทุกคนทุกท่านเทอญ แข็งแรงกันดีทุกคนเลย แข็งแรงดีแข็งแรงดีครับ สุขภาพดีครับ คุณหมอเก่งมากๆเลยครับ ทำ อย่างดีดูแลอย่างดี ให้คำแนะนำอย่างดี พุ่มพวงพุ่มพวง เจ้าสีทองใหญ่เจ้าสีทองใหญ่ ดีใจกันดีใจกันเนาะ ดีใจจังได้ทำหมันแล้วครับ เพราะนั้นเราก็อยู่กันร่วมกันยังมีความสุขแล้ว อยู่ร่วมกันยังมีความสุขความอบอุ่น โรคภัยต่างๆก็ไม่มีอะไร คุณหมอจัดการหยอดโรคเรื้อนให้โรคหัดให้ เรียบร้อยทุกอย่างดีพระเจ้าสีทองน้อยขอบคุณค่ะขอบคุณครับ อย่างน้อยขอบคุณครับ เจ้าสีน้ำเจ้าสีน้ำขอบคุณค่ะ